สวัสดีครับพี่น้องยามเช้าอรุณสวัสดิ์ที่ริมโขงนะครับ ที่เชียงคานฮิลนะครับ เชียงคานฮิลเราจะมาดูแม่น้ำโขงยามเช้านะครับ แม่น้ำของนะครับพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับกำลังจะขึ้นนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปครับ อันนี้ก็คือริมโขงยามเช้านะครับ ที่เชียงคานเราจะมาเดินสกายวอล์กเลาะริมโขงนะครับ ก็ป๋าหมักก็กำลังตื่นสโลสเลมานะครับ <laughs> สโลสเลก็มีนายพรานจะยิงอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ ยิงปาดครับนี่นายพรานจะยิงหยังครับนี่โอ้นายพรานคือบักไงครับนะครับ โอ้นะครับนี่น้ำโขงกับบ้านบ้านหลายครับ โอ้โขงวนครับ โขงวนครับ โขงวนครับ เขาเรียกว่าแก่งคุดคู้นะครับ มันวนมันนี่ครับ มันไหลมาแล้วก็วนกลับคืนมาครับนี่วนกลับคืนมาแล้วก็วนไปวนมาอยู่นี่แหละครับ เป็นล่มหัวกุดคล้ายๆล่มหัวนะครับ ก็เมื่อคืนเราก็กินเลี้ยงที่ครัวครัวนุชา เชียงคานฮิลนะครับว่าบรรยากาศดีครับพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนครับ กล้องผมจะล้มไหมนี่โน่นะครับ โอเคครับนะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ เราก็มาดูนะครับ เดี๋ยวเซลฟี่ก่อนนะครับ เซลฟี่ด้วยนะครับ
ผู้บ่ได้อยู่ อยู่จังหวัดเลย ใกล้ๆกันเนาะ ฝนตกบ่ฝนตกบ่ฝนตกบ่
สำหรับประวัติแก่งคุดคู้นะครับ มีประวัติเล่าดังนี้นะครับ นานมาแล้วมีนายพรานคนหนึ่งชื่อ จึงขึงดังแดงนะครับ รูปร่างสูงใหญ่ล่ำสัน มีฝีมือในการล่าสัตว์ วันหนึ่งนายพรานผู้นี้นะครับ ตามล่าควายเงินมาจากหลวงพระบางนะครับ ที่เรียก
เป็นสกายวอล์กนะครับนี่พี่น้อง
ควายเงินเพราะมูลของควายตัวนี้เป็นเงินนะครับ
ครับ
พอมาถึงริมโขงนะครับ
สกายวอล์ก
เห็นควายพักกินน้ำนายพรานจึงดักซุ่มยิงนะครับ แต่พอดีชาวบ้านแล่นเรือผ่านมาควายเงิน
ขามาก็มา
ตกใจตื่นเตลิดขึ้นไปบน
รอรถ
เขาลูกหนึ่งนะครับ ต่อมาเขาลูกนี้ได้ชื่อว่า
นายพราน
ภูควายเงิน
ยิงฟาง
นายพรานเลยยิงไปถูกเขาอีกลูกนะครับ
ฟาง
จนพังทลายไปซีกหนึ่ง
สกายวอล์กริมโขงนะครับ
กลายเป็น
ยาว
หน้าผาสูงชัน
โอ้
ที่ชาวบ้านเรียกว่า
โอ้มัน
ภูผาแบ่น
แต่ตรงนี้น่าจะสุดแล้วนะ
นายพรานโกรธ
ตรงนี้
นะครับ คนที่แล่นเรือผ่าน ซึ่งเป็นต้นเหตุให้ควายเงินหนีไป
ข้างล่าง นะ ใครจะพาครอบครัวมาเที่ยวพามาได้นะนี่
จึงกลั่นแกล้งนะครับ ด้วยการขนหิน
ขามาลงไปข้างล่างครับค้นหาปลาโขงครับ
มาขวางกั้น ลำโขงไม่ให้เดินเรือได้
ชั้นสองครับชั้นล่างก็มี
นายพรานทำการเกือบจะสำเร็จแล้ว
แต่จะเรียบติดโขงนะครับ
ก็พอดีมีสามเณรรูปหนึ่งนะครับ
แต่น้ำโขงปีนี้รู้สึกว่ายังไม่หนุนครับ
มาเห็นเข้า เณรนั้นออกอุบายหลอกให้นายพรานใช้ไม้เหี้ยนะครับไม้เหี้ยก็คือไม้ไผ่ชนิดหนึ่งนะครับ
น้ำหนุนครับ น้ำหนุนนะครับ เนาะ
ผ่าซีก
เดี๋ยวเอาวิวริมโขงก่อน
นะครับ หาบหินแทน ไม้เหี้ยผ่าแล้ว
เอาวิวชิว
จะเป็นสันคมกริบ เมื่อนายพรานใช้หาบหิน ไม้นั้นก็บาดคอ
ก็ แบบนี้แหละครับยามเช้านะครับชิวๆกับ
นายพรานนอนคุดคู้
พยากรณ์อากาศไม่มีพายุวันนี้แต่ว่า
ตาย อยู่ที่ริมโขงนั่นเองนะครับ แก่งหินนั้นจึงเรียกว่าแก่งคุดคู
ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นครับพี่น้อง
นะครับ ผลจากการที่นายพรานขนหินมาวางขวางทำให้
มาได้ โมงหกโมง
กลางน้ำโขงมีหลายแก่ง
ก็
หลายแห่ง
มาดู
นะครับ มีชื่อเรียก
จาก ชิว
ต่างๆ เช่นแก่งฟ้าแก่งจันทร์เป็นต้นแก่งเหล่านี้
ทาง ทาง
แม้จะเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางในลำน้ำโขงมาแต่โบราณ
โอ้ แก่งคุดคูสุดแดนสยามอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
แต่ก็เป็นบริเวณที่มีปลาเข้ามาอาศัยอยู่อย่าง
แก่งคุดคู
ชุกชุมนะครับ
เรามาแล้ว
หน้าน้ำก็จะเห็นน้ำไหลวนนะครับ ไหลวนนะครับ
นายพรานจึงคึง
แต่ ถ้าหน้า
ดั้งแดงนะครับแก่งคุดคู
หน้าแล้งก็จะเห็นแก่งหินอยู่ตรงกลางนะครับกลางลำน้ำโขงเป็นหลายแก่งนะครับ
ก็คือนายพรานจึงคึง มาได้แก่เพิ่นคือนายพรานจึงคึง
หลายแก่ง
แดงจึงคึงครับ
นักท่องเที่ยวที่มา
ดังแดงจึงคึงครับ
ชมก็เลือกชมได้นะครับ
ยิ่งฟ้า
จะมาหน้าน้ำมาดูน้ำวนนะครับ
สาร
หรือว่ามาดูหน้าแล้งมาดูแก่งหินนะครับ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับ บรรยากาศเช้าๆก็อากาศดีนะครับ ครับผม